สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเบลลูกอีสานนะครับเนาะ วันนี้บ่าวเบลกับสิพาพ่อแม่พี่น้องมายามบังลั่นปลาไหลครับ หลังจากเมื่อวานเราได้มาใส่ไว้นะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆครับยามเช้าครับก็หลังจากที่พายุออกไปแล้วนะครับเนาะ บรรยากาศก็ ค่อนข้างเงียบสงบครับ บรรยากาศดีครับ ยามเช้าๆครับ นี่เป็นบรรยากาศรอบๆเด้อครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ เดี๋ยวจะพาพ่อแม่พี่น้องไปยามบังลั่นเลยนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวเราเบิ่งหลังแรกครับ เข้าบ่ครับ เข้าบ่โอ้เข้าครับ นี่ครับ เห็นแต่หางนะครับเนาะ มาครับตัวแรกครับหลังแรกของเราครับ เดี๋ยวพาพี่น้องพี่น้องดูหลังต่อไปครับ ครับเดี๋ยวเราเบิ่งหลังที่สองกันครับเข้าบ่ โอ้ หลังตึงครับตรงนี้ครับ ยัดบังครับ เพราะบังเอียงครับยัดบังบัง ไงครับ หลังที่สองครับ ยัดเลยครับ ตัวหนึ่งที่สองตัวนี่ น่าจะ น่าจะใหญ่ครับเดี๋ยวเบื้องหลังต่อไปครับ ใหญ่แท้ ครับเดี๋ยวเบื้องหลังนี้ครับ เข้าบ่ บ่เข้าครับ เบื้องหลังนี้ครับพี่น้อง เข้าบ่เนาะ มีเลือดเลือด ครับเลือดงัดบ้าง อาจจะเข้าครับ ตายเพราะอุ่น เข้าครับ เข้าครับแต่ว่าน่าจะตายครับ เถคือกันครับ ครับ ดูหลังต่อไปครับ ครับเดี๋ยวเราเบิ่งหลังนี้ครับ ขอบ่นอน บ่ฟังครับ โอเคครับหลัง ไปเบิ่งหลังนี้ครับ ถูกแล้ว อืมถือครับหลังนี้ครับ เหม็นดินดินนี่ครับ ครับนะน้ำตีนครับน้ำตีนใหญ่ครับ ง่วงนะบอกว่า พอแม่นแล้วครับ ถือครับดินดิน อาจจะโตใหญ่ครับหลังนี้ครับ หลังต่อไปครับ ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นเบื้องหลังสุดท้ายครับ จะเข้าบ่นะครับหลังนี้ สุดท้ายบ่เข้าครับเดี๋ยวเราไปสรุปผลงานครับครับว่าจะได้จักตัวนะครับเนาะ ครับพ่อพี่น้องเรามาสรุปผลงานครับว่าจะเอาอย่างตัวครับ มันก็เข้ามาทั้งหมดสี่บังเด้อครับเดี๋ยวเราเบิ่งบังเลย ตัวนี้ตัวน้อย เดี๋ยวตัวหนึ่งครับตัวมันใหญ่ครับ ตัวน้อยโอ้ น้อยตัว มีทรงเลือดออกน่าจะตายแล้ว เลือดออก ตัวใหญ่ครับ มีสองตัวใหญ่ครับแต่ว่าตายคาบัง เบื้องหลังนี่ครับ หนักตึงเลยหลังจากโตนี่โอ้ โห ใหญ่ครับ อ๋อ ยังใหญ่เลย เฉพาะหนักหนัก บังเกือบแตกบัง ตอนจับเบิ่งหนักตึงเลยครับ เบื้องหลังนี่ครับหลังนี่ครับหนักๆด้วยกันครับ หนักด้วยกันบัง มาแล้วครับ จับตัว ตัวน้อยตัวหนึ่งครับ โอ้โห ใหญ่ ใหญ่ โอ้ ถือกล้อง ครับนี่ก็เป็นผลงาน ตอนนี้นะครับนอกกว่าไหลเขา นี่ใหญ่ๆมาสามตัวครับ ตัวน้อยมา สองตัววะ น้อยสองตัวครับใหญ่ๆ ใหญ่อีหลีครับพี่น้อง ครับ ใกล้เลย ครับเดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆครับ ใหญ่ครับครับสองตัว ครับเบิ่งใกล้ๆครับ ใหญ่ครับพี่น้อง <laughs> ตัวบักใหญ่ๆนะครับมื้อนี้ครับ ครับก็ นี่ครับสรุปผลงานครับมื้อนี้ครับถ้าพ่อแม่พี่น้องมาคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับบ่าวเบลอีสานนำเด้อครับถ้ามาคลิปนี้จังไดครับ สำหรับวันนี้บ่าวเบลอีสานก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ